สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน K Asia X ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิด K หุ้นเอเชีย พาสซีฟ ตัวย่อ K Asia X เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เป็นประเภท Feeder Fund ป้อนเงินลงทุนเข้าไปในกองทุนต่างประเทศเพียงกองเดียว นโยบายการลงทุนของกองทุน K Asia X กองทุนจะเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน iShares เอ็ม เอส ซี ไอ All Country Asia ex Japan อี ที เอฟ นะครับ เป็นกองทุนหลัก โดยลงทุนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน กองทุน K Asia X นะครับ มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก การป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน โดยในปัจจุบันป้องกันไว้ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนในต่างประเทศ หลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการลงทุนสูงสุด ห้า อันดับแรกนะครับ ที เอส เอ็ม ซี นะครับ หรือไต้หวัน Semiconductor Manufacturing นะครับ หกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Tencent Holding นะครับ ห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Alibaba Group นะครับ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Samsung Electronics นะครับ สี่จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เอ ไอ เอ Group นะครับ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่าง ห้า บริษัทใหญ่ระดับท็อปที่กองทุนลงทุนนะครับ ตัวแรกนะครับ ที เอส เอ็ม ซี บริษัทไต้หวันผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งมีความเก่งและมีความสามารถที่จะผลิตชิปนะครับ ซี พี ยู ของโทรศัพท์ ตัวอย่างเช่นนะครับ Snapdragon แปดแปดแปด หรือ แปดแปดแปด Plus นะครับ ที่ระดับ ห้า นาโนเมตรนะครับ และในอนาคตนี้นะครับ จะลงไปสู่ที่ระดับ สาม นาโนเมตรเลยทีเดียว อันดับต่อไปนะครับ Tencent Holding นะครับ เจ้าของนะครับ แอปพลิเคชันชื่อดังนะครับ WeChat ที่มีผู้ใช้บริการนะครับ มากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน อันดับต่อไปนะครับ Alibaba Group นะครับ เป็นบริษัท อีคอมเมิร์ซอันดับหนึ่งของจีนนะครับ เจ้าของแอปพลิเคชันชื่อดังนะครับ Lazada และ Alipay นะครับ อันดับต่อไปนะครับ Samsung Electronics นะครับ บริษัทชั้นนำจากเกาหลีใต้ มี สี่ ธุรกิจหลักนะครับ คือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน เครื่องใช้สำนักงาน โทรศัพท์มือถือ และส่วนประกอบในการผลิตอุปกรณ์ดิจิตอลนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ หน้าจอนะครับ แรม นะครับ ฮาร์ดดิสก์ นะครับ และหน่วยความจำต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ เอ ไอ เอ Group นะครับ กลุ่มบริษัทประกันชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับ อัตราส่วนการลงทุนแยกตามประเทศนะครับ ห้า อันดับแรก ลงทุนในประเทศจีนนะครับ ถือเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับที่ สี่สิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ไต้หวัน สิบห้าจุดศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกาหลีนะครับ สิบห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ อินเดีย สิบเอ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ฮ่องกง เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนนะครับ คิดเป็น ศูนย์จุดสี่สามเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าการซื้อขาย ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ปัจจุบันยกเว้น ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับ ปัจจุบันคิดที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ K Asia X นะครับ กองทุนเปิด K หุ้นเอเชียพาสซีฟ มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก การป้องกันความเสี่ยงค่าเงินตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน โดยในปัจจุบันในในปัจจุบันป้องกันความเสี่ยงไว้ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ลงทุนในต่างประเทศ ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกนะครับ ห้าร้อย บาท ขั้นต่ำของการซื้อครั้งถัดไปนะครับ ห้าร้อย บาท นโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ไม่จ่ายเงินปันผล ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ ปัจจุบันยกเว้น IPO นะครับ ในช่วงวันที่ หกถึงสิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองนะครับ ศูนย์จุดสี่สามเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีของ NAV มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนครับ ห้าร้อย บาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับ ห้าสิบ บาท วันรับเงินค่าขายคืนนะครับ T บวกสี่ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถ Download หนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้จากรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ